16:25 นาทีครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยติดลบไป 7.77 จุด ดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,509.43 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 98,000 กว่าล้านบาทแล้ว เอาละ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพูดคุยพี่นิพนธ์ก่อน เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีตลาดจะปิดแล้ว OR พี่นิพนธ์จะให้ทำไงดี ไปถามพี่นิพนธ์กันเลยครับ กับพี่นิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่นิพนธ์ครับเหลืออีกไม่กี่นาทีอยากฟังจากพี่นิพนธ์ตอนเนี้ยมี OR อยู่ทำยังไงดีครับพี่
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยก็ถือได้นะ
อ่า
ก็เป็นหุ้นที่ถือได้นะ
ครับ
ถ้าถือได้ก็ต้องทนการลง 20-30% ได้นะฮะ
โอ
การถือก็ต้องดูพื้นฐานนะครับ
้ ครับ
แต่ถ้าพูดถึงทางเทคนิคก็ไม่ได้บอกอะไร
ครับ
กราฟวันเดียวบอกอะไรไม่ได้
<laughs> ครับพี่
กราฟวันเดียวบอกอะไรไม่ได้นะฮะ แต่ก็ต้องถือว่า ทำได้ดีในการเปลี่ยนต้นทุนทุกคนให้มาอยู่ที่นี่หมดเลยวันนี้นะฮะ วันนี้มีเทรดไปทั้งหมด 1,700 ล้านห้นใช่ไหม
คุรับ
ต้นทุนทุกคน18 บาทนะฮะแต่หลายๆคนก็ได้เปลี่ยนต้นทุนมาอยู่แถวนี้หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าดูราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่26 บาท นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้นทุน26 บาทนะฮะ 1,700 ล้านหุ้นเนี่ยต้นทุน26 บาทหมดแล้ว นะครับเพราะว่ามันมีคนขายออกมาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาซื้อต่อแล้วนะ
นั่นแหละเปลี่ยนมือกันละ
มันก็เปลี่ยนมือละนะฮะเพราะฉะนั้น การที่จะขึ้นต่อเลยไหมจะลงเลยไหมอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ วันเดียวบอกเลยไม่ได้
ครับ
แต่จะให้คาดการณ์ก็คือว่ามันไม่มีหุ้นอะไรเล่นนะ
<laughs> อันนี้ก็จริง
ช่วงนี้ มันแล้วการที่ขึ้นมาอยู่แถวนี้มันไม่มีแนวต้าน
ครับ
ใช่ไหม มันก็น่าจะเล่นต่อนะ
อืมน่าจะเล่นต่อ
พี่คาดได้แค่นั้น
ครับพี่
มันไม่มีอะไรจริงๆนะ ไม่สามารถจะบอกอะไรได้มากกว่านี้จริงๆรู้แต่เพียงว่า นายแน่มาก นายสุดยอดที่แจกอั่งเปาให้คนไทยทั้งประเทศ
<laughs> จริงครับพี่
นะ ก็คนละ11 บาทส่วนใหญ่ก็ได้คนละ 4,400 หุ้น
4,500 อ่ะเต็มที่
นะครับคนละก็11 บาทสมมติขายตัวนี้เลยก็ได้คนละ11 บาทนะ
ครับ
ก็แจกเยอะนะ
เยอะเยอะอยู่นะ
คนหนึ่งเกือบ 50,000 นะ
เยอะอยู่นะครับพี่
นายแน่มาก
ขนาดค่าคนละ300หุ้นโหนี่ก็ได้มาเยอะเลยนะ
ก็ได้คนละ 4,000 กว่าฮะถ้าใครจองไปเต็มๆเนี่ยก็แจกทุกคนก็ถือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แจกอั่งเปาได้ทั่วถึงนะฮะ
<laughs> จริงครับพี่
กับคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าสุดยอดนายสุดยอด
ครับ
นะสุดยอดใช้ได้เลยนะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือของทุกฝ่ายนะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับพี่
ไม่ว่าฝ่ายจะเป็น underwrite นะฮะเป็น เจ้าของหุ้นใหญ่ปตท.ใช่ไหม
ครับ
หรือนักลงทุนรายย่อยนะครับทุกคนก็ ให้ความร่วมมือกันดีนะครับคือสิ่งที่พี่เห็นนะบ่อยพี่เห็นว่า มาตรฐานตลาดหุ้นเราเนี่ยมันดีขึ้นเยอะ นะครับ
ครับพี่
เรื่องการ underwrite เนี่ยเรื่องหุ้น
อืม
ก็อยากจะให้มีหุ้นแบบนี้เข้ามาตลาดบ่อยๆเยอะๆนะครับเพราะเราขาดแคลนนะครับ
อืม <chuckles>
คือนักลงทุนเนี่ยขาดแคลนหุ้นดีๆนะครับ เข้ามาแล้วจะเก็งกำไรกันจะทำอะไรกันก็แล้วแต่นะหุ้นถ้าดีนะไม่ดีวันเดียวพี่บอกได้แค่นี้นะ
อืม โอ้
ถ้าหุ้นดีไม่ดีวันเดียว
ผมอะครับ หุ้นดีไม่ดีวันเดียว
ไม่ได้ดีวันเดียวนะครับไม่ใช่วันนี้มาแล้วดีแล้ว ต่อไปอีก10 ปีไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าดีไม่ดีวันเดียวนะครับก็จะดีไปเรื่อยๆ
ครับ
ตั้งแต่อยู่ตลาดมาก็ยังไม่เคยเห็นนะหุ้นที่เข้ามาแล้วดีวันเดียวไปถึงหุ้นดีอะนะครับ
ครับ อ่ะปิดไปแล้วครับ
แต่หุ้นไม่ดีนะมันก็ไม่ดีทุกวันแหละ นะครับหุ้นที่เข้ามาวันนี้เราถือว่าดีไหม ถามก่อน
อืม
ดีไหมเอาก่อนเราต้องดูก่อนว่าวันนี้ไปทีมาเข้ามาดีไหมฮะ
อ่ะ อ่ะพี่ดีสิครับดีสิครับ
ดีถือว่าดีใช่ไหม เพราะว่าเข้ามาแล้วไม่ต่ำกว่าจองใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ดีอีกอย่างนึงก็คือ ก็ให้หุ้นกับนักลงทุน รายย่อยค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม
ทั่วเยอะเยอะเยอะรายย่อยเยอะครับ
เยอะก็ถือว่ารายย่อยได้เยอะใช่ไหม
ถูกครับ
ก็ดี รายย่อยนี่เป็นคนไทยไหม
ก็คนไทย
เป็นคนไทย
อ่า
อยากให้คนไทยเชื้อสายจีนก็ได้นะ
<laughs>
ให้ของเราไม่มีแบบแยกนะ ก็ทุกคนก็ได้หมดนะฮะอันนี้พี่ก็ถือว่าดีนะครับ
ครับ
ก็เป็นมาตรฐานดีนะครับอันที่สองการเข้าตลาดเนี่ย
ครับ
ก็เข้ามาในจังหวะตลาดที่มันเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ควรจะแจกประมาณสัก
อืม
50% นี่แหละนะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคละนะ
ครับ
พี่ก็มองว่าดีส่วนไทยจะไปยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ในการลงทุนของแต่ละบุคคลนะ
อ่าบางคนก็เก็งกำไรบางคนก็อยากจะถือยาว
มันเป็นสามารถส่วนบุคคลของแต่ละคนบางคนวันนี้ก็อาจจะรวยไปแล้วนะฮะ เข้าไปซื้อ23 24ขาย29เทรดไปแบบว่า
<chuckles>
10 ล้านหุ้น20 ล้านหุ้นอะไรเงี้ยนะ มีฮะคนที่เทรดแบบนี้วันนี้ก็มีแล้วเขาก็ไม่เทรดแล้วก็จบเลยก็มีนะ
ครับ
มีนะฮะ
อืม
อันนั้นไม่ใช่เรียกว่าการลงทุนนะครับ อันนั้นไม่เรียกว่าการเก็งกำไร
ครับ
นะครับ มาแบบนั้นก็ไปแบบนั้นเขาก็เล่นของเขาแบบนั้นเขาเรียกการเก็งกำไรนะ
ครับพี่
ส่วนคนที่เป็นนักลงทุนก็พี่ว่าถือไปนะ คราวนี้ประเด็นก็คือว่า ลงทุน เข้าใจว่าเราเป็นอะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ
อืม เนี่ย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 
ใช่ถ้าเราไม่เข้าใจว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนถือว่าเราดูพื้นฐานที่ TOR มันดีนะเป็นกิจการที่ดีอาจจะมีการเติบโตในอนาคตอะไรเงี้ยนะ
ครับพี่
อันนี้ไม่ถือว่าเราดูพื้นฐานเป็นหลักอันนี้เราเป็นนักลงทุนนะฮะ แต่ถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรนะฮะ ก็เข้ามาวันนี้เราก็ขายไปแล้วเราก็จบแล้วเราได้กำไรแล้วก็จบใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเรามันนั่นเดี๋ยวเราก็เข้ามาเล่นใหม่เอาส่วนต่างราคาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเก็งกำไร
ครับ
แต่บางคนลงทุนก็ใช้เทคนิคด้วยนะ พี่ก็ต้องบอกว่าเทคนิควันนี้ไม่ได้บอกอะไรแต่วันนี้
ยัง มันยังบอกไม่ได้
ก็ แท่งเทียนสวย แต่ไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะไม่สวย หรือพรุ่งนี้จะสวยต่อไม่บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ทำเฟรมอะไรพี่
เพราะว่าหลังจากนี้ไปมันก็วันนี้ underwrite เขารับผิดชอบจบแล้วนะ
ครับ
คือไม่ต่ำกว่า18 บาท
อืม
อันนี้ถือว่าเขาจบแล้วเขาทำหน้าที่ของเขาจบแล้วนะฮะ
ครับ
ส่วนการที่หุ้นจะขึ้นต่อไปอะไรนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเรื่องต่อไป เรื่องความรับผิดชอบของหลายๆฝ่ายต่อไป
อืม
แต่ถ้าถามพี่พี่คิดว่าพี่พูดเรื่อง OR ก่อนเข้าตลาดมาเยอะนะฮะ
ใช่ใช่
แต่พี่เชื่อว่าผู้บริหารปตท.เก่งกว่าพี่
<laughs>
เก่งกว่าพี่เก่งกว่าพี่เยอะพี่คิดว่าเก่งกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเชื่อว่า
ครับ
OR ไม่ได้เป็นบริษัทแค่นี้หรอก
อืม
ไม่ใช่ว่าเข้าตลาดมาแล้วก็คือจบแค่นี้ไม่มีอะไรเพิ่มอีกแล้วมีเข้าแค่นี้ขายกาแฟก็ขายน้ำมันเนี่ยนะ
ครับ
พี่คิดว่าไม่ใช่บุคลิกของ กลุ่มปตท.
อืมครับพี่
นะครับแล้วพี่ก็จะเชื่อมั่นแบบนี้ตลอดตั้งแต่ตัวปตท.มานะฮะ ตั้งแต่ตัวท็อปนะฮะตั้งแต่
อ่าใช่
ตัวของ GPSC อะไรเงี้ยนะ ทุกตัวมานะ
ครับ
และช่วงนี้พี่ก็เชื่อหุ้นมันเป็นขาขึ้นนะฮะเพราะนั้น ก็มันก็มีโอกาสนะที่จะเล่นขึ้นไปเลยหรืออาจจะ ไม่รู้จะยืนเก็บของทำไมนะของก็เก็บมาหมดแล้ววันนี้
เออนั่น
พวกขายที่ก็หมดแล้วมั้ง
นี่ปิดไปยี่
คือคนที่จองอยู่ขายหมดแล้วมั้ง
ปิดไป29 บาทครับพี่
ขายไปบางคนได้มาจองมา 4,000 ก็ขายแบ่งขายไปบ้างเลยก็ขายไปบ้างแล้วมั้งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ขายอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนบางคนเขาก็ถือยาวนะ แต่เป็นไปได้ว่าคนที่ได้มารายย่อยเขาได้ไม่เยอะก็อาจจะถือยาวก็ได้ใช่ไหม
อืม ครับ
นะครับถ้าถือยาวหุ้นมันก็จะดี
อ่ะ
ก็พี่มองว่าหุ้นตัวนี้พี่มองดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่จะดีหรือไม่ดีตัวเขาเองก็เป็นที่พิสูจน์นะ
ครับ
เขาจะพิสูจน์ตัวเขาเองนะแต่พี่ต้องบอกว่าพี่เชื่อมั่นกลุ่มปตท.
ครับพี่
นะครับ พี่จะไม่เคยผิดหวังนะ หรือว่าเขาไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังนะ
<laughs>
กับกลุ่มปตท.
ครับ
กลุ่มปูนใหญ่นี่ก็เขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเหมือนกันนะ
อ๋อ
ก็ดีๆทั้งคู่นะ SCGP แล้วก็ถือว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดว่าธุรกิจมันดีแล้วมันก็กำไร
SCGP ไหนไหน
50% นะ35 บาทที่มาแถวนี้ก็เกือบ 50% ถูกไหม
ครับ
แล้วก็คุณจะมีอะไรต่อไป ในอนาคตอีกนะเนื่องจากพี่เชื่อว่าตลาดหุ้นเริ่มไปขาขึ้น พี่เชื่อของพี่นะผิดถูกไม่รู้แต่พี่เชื่อว่าตลาดหุ้นไปขาขึ้น
ครับ อืม
เพราะนั้นหุ้นเข้ามามันคงแบบว่า ไม่ลงไปหรอกลงไปข้างล่างไปถึงแล้วลงจนต่ำกว่า underlying อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับแต่การที่มันจะปรับฐานลงไป25 บาท24 23เลยอันนี้เป็นเขาเรียกเป็นกลยุทธ์ว่า
ครับ
หุ้นเก็บมาครบหรือยังอะไรเงี้ยเนี่ย มีใครที่ไม่อยากไปต่อไหมอะไรเงี้ยนะก็ต้องถามกันหน่อย
<laughs> อ่ามันมีอ้าวมีขายแล้วก็มี
ถือจริงหรือเปล่าถือทนหรือเปล่าทนจริงไหม
ยังถืออยู่ก็มีเสียงแตกไงเสียงแตกบางคนก็ยังขายไปแล้ว
ใช่ คือถือจริงไหม คุณจะไปต่อจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเขาถามก่อนเหมือน
<laughs>
SCGP ใช่ไหม
ครับ
35 บาทเอาไหมตกลงไปหลุด35ลงไปใช่ไหม พอโดดลงรถไหม ลงมาขึ้นไป40 50แล้วเห็นไหม อันนั้นเป็นลีลาเนี่ยเป็นลีลา
ครับ
คือหุ้นที่ดีต้องการนักลงทุนครับ
อืม
ไม่ต้องการนักเก็งกำไรให้อยู่ในหุ้นนะครับ
ครับ
พี่จะไม่จะตอบตาบอยได้แค่เนี้ย
ได้ครับพี่
เพราะทุกอย่างเป็นอนาคตแต่วันนี้พี่ว่าเขาดี
ครับ
วันนี้เขาทำดีได้สมบูรณ์แบบนะฮะทั้งหมดนะครับ
ได้ ครับ
ไม่เสียศักดิ์ศรี
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
น้ำมันจะ disrupt ไหม ก็ disrupt ฮะแต่
มัน ดู ยาวๆไหม
ก็พี่ก็บอกแล้วว่าภายใน10 ปีนี้ก็ยังอยู่นะฮะ
อ่าใช่ต้องดูยาวๆนะ
disrupt แปลว่ามันก็ถูกทดแทนโดยอย่างอื่นนะฮะแต่มันไม่ได้เร็ว
อืมครับ
มันไม่ใช่ไม่ถึงว่า ปีนี้ปีหน้าเลยนะ มันยังมีเวลาที่พี่พูดตลอดนะว่า cycle เนี่ย cycle ของพี่ก็ประมาณ cycle ของเศรษฐกิจรอบหนึ่งนะครับก็ประมาณ10 ปีนะฮะ
ครับ
ก็เหลืออีก9 ปีอ่ะอีก9 ปีพี่ก็ยังมองขึ้นอยู่
ครับพี่
พี่ยังมองว่าน้ำมันยังใช้อยู่นะฮะยังใช้มากอยู่นะ แต่ก็จะถดถอยน้อยลงไปเรื่อยๆการมองเรื่อง
ครับ
disrupt เป็นมองเป็นเรื่องภาพใหญ่ นะครับไม่ได้มองไปภาพใหญ่ไปมองภาพใหญ่ยาวๆเลยนะฮะ ก็มันเป็น ถ้ามัน disrupt โดยเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเร็วเนาะไหม แต่นี่มัน disrupt โดยเดี๋ยวต้องมีรถไฟฟ้ามีโรงไฟฟ้ามีอะไรมาอีกนะ
อืม
ครับมันก็จะเปลี่ยนไปเองแต่ ไฟฟ้ามัน disrupt น้ำมันมันอาจจะมีพลังงานอย่างอื่นมาก็ได้ใช่ไหม
ครับ
นะครับแต่น้ำมันยังไงมันก็ต้องถูก ก็ดูบ้านดูถ่านหินเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ
อ๋อครับ
ว่าเกิดอะไรกับบ้านปูนะ
มันก็ต้องเปลี่ยนนะ
ใช่มันก็จะมาแนวเดียวกัน
ครับพี่
นะครับแต่ระยะเวลามันก็ พี่คิดว่า5 ปีเนี่ยยังใช้น้ำมันมากอยู่นะ
อืม
แต่เลย5 ปีไปแล้วเนี่ยอันนี้เราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะ
ครับพี่
ว่ารถไฟฟ้ามันจะมาเร็วแค่ไหน
ครับผม
นะครับแล้วก็เรื่องของ อะไรรักโลกโลกร้อนอะไรมนุษย์มันจะ
<laughs>
รักจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับผมอ่ะทีเฟกครับพี่นิพนธ์ มีที่พี่ถามละ
ทีเฟกก็วันนี้เขาไม่ได้เล่นเลยนะเพราะว่าวันนี้ตลาดเป็นของเขายกให้ PTOR ตัวเดียวนะ
จริง กลายเป็นพระเอกเลย
ไม่มีเขาไม่ได้เล่นอะไรกันเลย นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันใหม่วันจันทร์แล้วกันแต่ทางเทคนิคก็คือลงมาปิด gap
ครับ
ลงมาปิด gap แล้วนะฮะ แล้วก็คงจะโอเค นะ ก็ลงมาปิด gap แล้วก็น่าจะขึ้นต่อได้ในวันจันทร์ในทางเทคนิคส่วนทองคำก็แท่งเทียนเริ่มเล็กลง
อ่า
แท่งเทียนเริ่มเล็กลงนะ
แต่ไอ
หมายความว่าอะไรแท่งเทียนเล็กลงนะฮะ แท่งเทียนเล็กลงก็ไม่ถึงว่า
โอ้ยเป็นโดจิ
แรงซื้อเริ่มหมดนะฮะก็ต้องเฝ้าติดตามดูนะครับ
ครับ
ก็น่าจะมีการ consolidate ออกข้างก่อน หรือก่อนที่จะลงนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเล่นสั้นนะครับ
ทองคำเล่นสั้นครับ
กรอบก็1835 1835 1855ประมาณนี้นะครับ
1835 1855ครับ
ใช่ครับประมาณนี้
เล่นสั้นนะครับ ได้ครับพี่เอาแผนพี่นิพนธ์เนี่ยมันจะหยุดยาวพี่นิพนธ์วางแผน ให้หน่อยสิครับทองคำนี่อยู่ในกรอบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
เราพอดีพรุ่งนี้เราหยุดเขาไม่หยุดใช่ไหม
ครับ
ก็เราเล่นคืนนี้แล้วก็เราก็จบคืนนี้ไปก่อนก็ได้เพราะมันเป็นไซด์เวย์เล่นสั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
นะครับ แผนก็กรอบเนี่ยย่อลงมา1835ลองนะฮะ ขึ้นไปก็ปิดเด้งขึ้นไป1855ก็ short ลงมาก็ปิดอะไรเงี้ยนะจบในวันนะฮะ
อืม ครับ
เราก็จบไปก่อนนะครับ ก็ทองคำก็ต้องเล่น สั้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ส่วนเปิดมาวันจันทร์พี่ว่าตลาดปกตินะ
ครับ
เพราะนั้นทีเฟกพี่ก็มองขึ้นนะ
ทีเฟกขึ้นได้ครับ
พี่ก็มองขึ้นนะพี่มองขึ้นพี่เชื่อว่าเงินกลับมาจาก OR เยอะแล้วนะ
ครับ
ตลาดก็น่าจะขึ้นได้นะยิ่งถ้าต่างชาติเข้ามาด้วยนะเข้ามา2 วัน 3 วันแล้วนะฮะ
ใช่
ที่2 วันที่กระตุกในกองทุนเราขายเองนะ
ครับ
ครับต่างชาติก็กลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าต่างชาติกลับมาพี่ก็เชื่อว่า
อืม
วันจันทร์ OR จะเทรดเยอะอยู่แต่หุ้นอื่นก็จะเริ่มเทรดได้ด้วย เริ่มเทรดได้แล้วจากเงินที่เข้ามาเติมจากต่างชาตินะฮะ
อืม ครับ ได้
หุ้นก็น่าจะขึ้นต่อปกตินะครับ
ได้ครับพี่นิพนธ์ ครบ
ครับผมครับ
ได้ครับพี่นิพนธ์ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับสำหรับ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่กัจจังกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้